สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ยินดีต้อนรับพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวน ข้อมูลพื้นฐาน สถานีตำรวจภูธรคลองลึก สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2478 ในที่ดินของการทางรถไฟ และที่ราชพัสดุ และมีแนวเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาประมาณ 31 กิโลเมตร ปัจจุบันรับผิดชอบพื้นที่ปกครอง 3 ตำบลคือ ตำบลท่าข้าม ตำบลป่าไร่ และตำบลอรัญญประเทศ บางส่วน เขตพื้นที่รับผิดชอบมีทั้งหมดประมาณ 160 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งหมดในพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 46,468 คนแบ่งเป็น ประชากรที่มีภูมิลำเนาทั้งหมดประมาณ 12,468 คน และประชากรแฝงทั้งหมดประมาณ 34,000 คน รายงานผลการปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวน ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ และเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สถานีตำรวจภูธรคลองลึกขอรายงาน คดีสำคัญในช่วงที่ผ่านมา คดีอาญาที่ 143/2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT 5 ตรโดยพันตำรวจตรีชัยวัฒน์ เสวกวังได้ ร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึกให้ดำเนินคดีกับคนไทยจำนวน 32 คน ซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองศรีหานุวิล ประเทศกัมพูชา อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ เกี่ยวกับการส่งพัสดุไปประเทศจีน หลอกลวงคนไทยได้รับความเสียหายจำนวนหลายราย ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันเป็นอั้งยี่ ร่วมกันเป็นซ่องโจร มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรข้ามชาติ พนักงานอัยการจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับคณะพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมตัวผู้ต้องหาฟ้องคดีต่อศาลจังหวัดสระแก้ว ศาลจังหวัดสระแก้ว ได้พิพากษาลงโทษจำคุกผู้ร่วมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวน 31 คน จำคุกคนละ 10 ปี และพิพากษาลงโทษเจ้าของบัญชีม้าจำนวน 1 คน จำคุก 2 ปี เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 พลตำรวจเอกดร.ณัฐธร เพราะสุนทร สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านป้องกันและปราบปราม ตำแหน่งในขณะนั้นพร้อมชุดจับกุมได้ร่วมกันจับกุมสถานีวิทยุคมนาคมและเสาสัญญาณผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีการลักลอบส่งสัญญาณโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้าน มีการลักลอบตั้งสถานีวิทยุคมนาคมเถื่อนจึงได้ดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายศาลจนนำไปสู่การจับกุม มีรายละเอียดดังนี้ กรณีที่ 1 เข้าจับกุมสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตและหันทิศทางสายอากาศไปยังประเทศเพื่อนบ้านจำนวน 4 สถานีเป็นความผิดฐาน มีและใช้ซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมและตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับใบอนุญาตและความผิดฐาน ประกอบกิจการโทรคมนาคมซึ่งต้องได้รับใบอนุญาตแบบที่ 1 โดยไม่ได้อนุญาตพร้อมทั้งจับกุมผู้กระทำผิดจำนวน 2 รายได้ทำการรื้อถอนสถานีวิทยุคมนาคมผิดกฎหมายดังกล่าวทั้งหมด และทำการยึดอุปกรณ์โทรคมนาคมที่ใช้กระทำความผิด นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองลึก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กรณีที่ 2 พบการตั้งสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่ และหันทิศทางสายอากาศไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเหตุให้พื้นที่การให้บริการของผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมเกินกว่าอาณาเขตพื้นที่ประเทศไทย และล่วงล้ำไปยังอาณาเขตประเทศข้างเคียงจำนวน 23 สถานี ได้ดำเนินการแจ้งให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมทั้งหมด เร่งแก้ไขปรับปรุงหรือปฏิบัติให้ถูกต้อง โดยให้ถอนการติดตั้งสายอากาศบางจุด หรือปรับทิศทางสายอากาศ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใด มิให้แพร่สัญญาณคลื่นความถี่ออกนอกเขตพื้นที่ประเทศไทย นอกจากนี้ได้ตรวจสอบพบการจำหน่ายซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ลงทะเบียนการใช้งานโดยใช้ชื่อบุคคลอื่น ที่ไม่ใช่ผู้ใช้งานที่แท้จริง เพื่อจำหน่ายให้กับบุคคลอื่นจำนวน 50 ซิมการ์ดในพื้นที่ตลาดโรงเกลือ จึงได้เข้าตรวจยึดซิมการ์ดดังกล่าว และดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายซิมการ์ด ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกานำโดยพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีออมสิน บุญญานุสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์ สิงหถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก พันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้น ประกอบด้วย ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว กองกำลังบูรพา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้ร่วมกันนำหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้วที่ 40/2567 และ 41/2567 ลง 29 มีนาคม 2567 มีอำนาจค้นสถานที่ได้ในวันที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา เข้าทำการตรวจค้นอาคารไม่มีเลขที่ และบ้านไม่ทราบเลขที่หมู่ 7 ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จำนวน 2 จุด จุดที่ 1 ผลการตรวจค้นพบ 1. คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ HP จำนวน 1 เครื่อง 2. อุปกรณ์ไมโครติกจำนวน 6 เครื่อง 3. อุปกรณ์สวิตช์ซิโก้ 220 ซีรีส์จำนวน 1 เครื่อง 4. อุปกรณ์สำหรับต่อสาย RG6 จำนวน 2 เครื่อง 5. อุปกรณ์บันทึกกล้องวงจรปิดจำนวน 1 เครื่อง 6. โทรศัพท์มือถือ Oppo จำนวน 2 เครื่อง จุดที่ 2 ผลการตรวจค้นพบสายไฟเบอร์ออปติก หรือสายใยแก้วนำแสงจำนวน 2 เส้น จากการตรวจพบมีลักษณะเป็นการวางสายไฟเบอร์ออปติกฝังลงไปในดิน ลากสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังประเทศกัมพูชา จากจุดที่ 1 ที่ตั้งตู้เซิร์ฟเวอร์ ไปยังจุดที่ 2 บริเวณพื้นที่ติดแนวชายแดน ระยะทางประมาณ 700 เมตร อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อหาตัวผู้กระทำผิด และผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป สถิติชาวต่างชาติกระทำความผิดในคดีอาญา จำแนกตามสัญชาติ ผลการปราบปรามในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก มีการจับกุมผู้กระทำผิดทั้งหมด 16 สัญชาติ จำนวน 85 ราย ปรากฏตามภาพฉาย สถิติผลการปราบปรามจับกุมความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองแยกเป็นรายปี มีผลการปฏิบัติดังนี้ ปี 2565 จับกุม 284 คดี ผู้ต้องหา 338 คน ปี 2566 จับกุม 406 คดี ผู้ต้องหา 412 คน และปี 2567 จับกุม 24 คดี ผู้ต้องหา 24 คน ปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน 1. ปัญหาด้านเศรษฐกิจ เกิดจากประชาชนมีรายได้ต่ำ ส่งผลต่อผู้ใช้แรงงานเดินทางไปประกอบอาชีพที่ประเทศเพื่อนบ้าน 2. ปัญหาสังคม เกิดจากการรู้ไม่เท่าทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ เปิดโอกาสและเป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ของมิจฉาชีพ 3. ประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนยึดหลักวิถีแนวชายแดน หวังผลประโยชน์จากการลักลอบทำผิดกฎหมาย และ 4. ภูมิประเทศติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ราบ และมีระยะทางยาวหลายกิโลเมตร สะดวกในการลักลอบกระทำผิดในบางฤดูกาล